ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
โอ้ขึ้นไม่ไหวพี่น้อง โอ้โห
ตรงนี้ชัน
ชันจัด
แม่ทักษะแม่ทักษะจะเอาของฝากกลับบ้านให้กลับบ้าน
อ๋อ แม่ทักษะ
จ้ะแม่ทักษะเตรียมของฝากไว้ให้
ชันจัดเลยครับ โอ้ชันมากเลยเนี่ย เดินขึ้นเหนื่อยเลยนะเนี่ย
อืม
น้องพี่หนิง
ก็ชอบมาออกกำลังกายตรงนี้แหละ ถ้าวันไหนพี่หยุดก็เดินขึ้นตรงนี้แหละ
พี่ออนเอาชุดนอนให้
เหรอ
แต่ต้องมีไม้นะ
แม่หน่อย มีนมนะพากันกินนมนะอิง
ทำไมอ่ะ
ค้ำเราไม่งั้น
อุ่นกินนมนะลูก
อ๋อ
ไหล นี่ปกติลิงจะเต็มตรงนี้แหละ มันไปไหนกันหมดไม่รู้
บอก
เต็มแถวเนี้ยมานั่งเล่น ตามเสาไฟฟ้าตาม
เอา
ข้างหลัง
ฟอร์จูเนอร์ลุงฝรั่งขึ้นรอดไหมเอา
รอดเครื่องยนต์ใหญ่ นั่นแหละนะ
โอ้โห ชันจัดครับ
หนูมี หวีไหมในกระเป๋าแม่น่ะ หวีผมให้น้อง
หูอื้อเลยอ่ะ
อืม
น่ากลัวนะ
เลี้ยวซ้ายเด้อ
เอาเลี้ยวซ้ายเหรอ
เออ เดี๋ยวพาไปกินกาแฟก่อนชิว
อุ้ย
ดูครับ
อุ้ย
ๆอยากให้ไปเห็นบางเบ้าจ้า
โอ้โห
กลัวอ่ะ
อืม
หนักกว่านี้
อุ้ยน่ากลัวน่ะลูกบอกน่ากลัว มาเบา
เบาเด้อตา
มันน่ากลัวเลย อะไรเด้
โอ
อ
อะไรเด้อลูกวะ
้
นี่แหละไม่ต้องไปเล่นรถไฟเหาะหรอกลูกนั่งรถก็เหาะ
อะไรเด้อ <laughs>
ไม่เอา
โอ้
หนูจะเล่น
เนี่ย
โอ้ ดูครับ
ป้าหนิงขับมอเตอร์ไซค์ลงทุกวันเออ
นี่อย่างงี้เหรอพี่ บางเบ้าอ่ะ
ไม่หนักกว่านี้อีก
โอ้
หนักกว่านี้อีกนะ
เออ
โอ้โห
ฉันอยากจะลงเดิน
อะไรคะ ใช่ใช่ลง
นี่ไปถนนเส้นนี้เด้อ เนี่ยถนนในเนี่ย
ไหน ตรงไปใช่ไหม
เออ ระวังรถซ้ายมือระวังรถซ้ายมือดูด้วย
เบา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 
ระวังรถซ้ายเออ ไปเลย ไปตรงเลยทีนี้
เดี๋ยวรอพี่เสก่อน
น้าเนี่ยซื้อแกซื้อไว้เนี่ย
อ๋อ ตอนเรามาจากซ้ายมือใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ อันนี้สวนแกนี่บ้านแกนี่
อันนี้เราจะไปร้านกาแฟครับไปทางนี้
อืม
มายังฟอร์จูเนอร์ไหม
มาแล้วไปเลย
มาแล้วค่ะ
อันนี้มันจะไปทะลุไหนล่ะพี่
ก็ถ้ารู้ทางที่เธอถามนั่นแหละ
ยืน
อ๋อจะไป
ว่าไอ้เส้นนั้นจะไปไหน
โรงแรมอ่ะ ไปทางนี้เหรอ
ทางลัดไง ที่ตัวเองถามว่าเส้นนี้ไปไหนนี่พี่
อ๋อ โอ
ระวังค่อยๆเลี้ยวมี
้ เฮ้ย มีป้ายช้างด้วย
ใช่ อันนี้จะมีช้าง
ไหน
นี่ไง
ปางช้างตรงนี้
นี่ไง
คนสุรินทร์เอง
ฮะ
คนสุรินทร์นี่บ้านเจ้าของเขาเนี่ย บ้านจัดสรรหัวแดงเนี่ย
เหรอ เหรอ
อืม
นี่นะ
อืม
โอ้โห
คนสุรินทร์เจ้าของปางช้าง
อู้ดูทาง โอ้โห
ค่อยๆลงเด้อ
โอ้โห
เดี๋ยวฉันหาทางก่อนเลี้ยวขวาหน้า เดี๋ยวชะลอระวังรถ
เบามีรถเก๋งมีรถเก๋ง
โอ้ เฮ้ย ขับสนุกมากเลย
เอาเลี้ยวขวา
ขวาเนี่ย
เออ ระวังรถสวนมา
เฮ้ย ไปไหนพี่
ขวา เออเลี้ยวเลย
มีทางลูกรังด้วยนะ
เนี่ยเห็นไหมภูเขาภูเบิกเนี่ยเขาภูเบิกนี่
มีรถสวน
โอ้โห
หอพักฉันนี่
ไหน
นี่
เนี่ย
เออหอพักโรงแรม
อ๋อ
แล้วก็
นี่เราไปทางเนี้ยนะ
เออ
แล้วเราจะไม่หลบรถบ่
โอ้โห โอ้โหดูทางครับ ใช่ไหมพี่หนิงเอาน้ำมากินหน่อยนี่
ใช่ ก็นู่นไง
นี่แหละกินอันนี้แหละ
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
ร้านกาแฟอยู่ข้างบนสุดนั่น
ไหน
ข้างบนภูอ่ะ
โอ้ไม่มีผลไม้บ่
ไม่มี ยังไม่ถึงหน้าทุเรียนเลย ต้องเดือนหน้านู่น เลี้ยวขวา
ร้านกาแฟอะไรมาอยู่นี่
เนี่ยเลี้ยวขวา
ขวาขวา
โอ้
การเดินทาง
ทางเลย
เนี่ยทางเข้าเขา
การเดินทางนี่สุดยอด
เตรียมขึ้นนะจ๊ะเด็กๆจับแน่นๆ
มันสูงเลยเหรอ
นั่นไงดูทางดิ
ก็นู่นไง
ไหน
นู่นน่ะ
โห
ให้ครูเอดูไป
น่ากลัว
อ่า
ใส่เข็มขัดกัน
นี่นะอยู่ตรงนี้เอง
เออนู่นข้างบน
ใช่ไหม
เออข้างบนโน่น
เนี่ยตรงนี้ ร้านเนี้ยนะ
เออ อืม
เองไหนดูทางว่ะดูทางเดี๋ยวก่อน
โอ้
ก็เราขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ
ดูดินมันสไลด์ด้วยน่ะ
แม่เห็นหมวกหนูไหม
อยู่ตรงนี้เอง
เห็นไหมดินมันสไลด์ด้วย
ขับตรงไป
แม่หมวกหนู
ตรง
ฮะ
ล่ะ
ไปเขาบอกตรงไป
ตรงไป
แม่
ตรงไปทางนู้น
ตรงไปตรงไป
แม่
ตรงไปเหรอ
ทางโน้นเออ
เออไปทางนู้นฮะ
อ๋อ
หมวกอยู่ท้ายรถลูก
ตีนฉันอยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
ว่า
ฉันก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
โอ
ฉันไม่กล้าขึ้นมาฉันกลัว
้
ฉันกลัวจริงๆนู่นข้างบนนู่นตีนหนุนข้าง
โอ้มันสูงเลยอยู่ข้างบนนุ่น
อุ้ย
เออนุ่นอยู่ข้างบนพุ่น
บนนู่น
นึกว่าร้านนี้
เขาปลูกต้นทุเรียน
ฉันขอร้องให้เพื่อนพามาไม่กล้ามาฉันกลัว
ใส่เกียร์บีก่อนปึ๊บนี่ ใส่เกียร์บีครับ
ป้าหนิงก็กลัวเป็นเหมือนกัน
ป้าหนิงก็กลัว
โอ้โห ทางพี่น้องเอ้ย
ไม่กล้ากลัวเด้อ
เกียร์บีคือเกียร์อะไร
ก็เกียร์ช้าสุดไง
เนี่ย
ไหวไหม
วู
ไหวอยู่นะ
ไหวค่ะไหว
โอ้โห
ที่ นี่คนกางเต็นท์เยอะนะ
น่าจะไม่มีรถสวนใช่ไหมคะ
มากางเต็นท์
ดินมัน
ไม่มีไม่มีรถสวน
ฮีโร่ผมจะขึ้นไม่ไหวนะเนี่ย ดูท่าแล้วโอ้ยดูขวามือว่ะ
มาดูดิ
วู
โอ้ยอย่าดูสิ
โอ้ย อุ้ย
ตอนนั้นช้างตาย
ไหนทาง
ตก
ไหนทาง
น่ากลัว
หนัก
โอ้ย
ไหนทาง
เอาขึ้นไปเรื่อยๆ
ทางอยู่ไหน
ข้างบน
โอ้โหพี่
หืม
ผมนี่คนไม่กลัวความสูงเลย ให้ตายสิ
โอ้ทำไมหน้าซีดลูก
พวกนี้มันกลัวความสูงเหมือนพ่อแหละ
เหรอ เราชอบเอ็กเลนเจอร์ไม่ใช่เหรอ
ชอบ
ชอบอยู่แต่ไม่ชอบที่สูง
เฮ้ย
ไม่เอาใช่ไหม
ลูกหนูชอบ
ฝน
แบบนั้น
แต่หนูไม่ชอบ
ตกมานี่ขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ยพี่
ไม่ได้เลยอ่ะมีแต่ไหลลงเนี่ยลื่นไหมเนี่ย
ก็ฉันไม่กล้ามาไงทุกวันเนี่ย
ล้อรถดิลื่นไหมเนี่ย
เอ็งไม่ต้องไปจุดชมวิวหรอกเอ็งดูตรงนี้ก็จุดเหมือนกัน
โอ้โห
ไหวไหม
ไหวไหม
โอ้โหพี่ ไปได้ไหมเนี่ย
เนี่ยขึ้น
ได้
ทับเบิก
ไปข้าง
ฮะ
ยิ่งกว่า
บนนั้น
ขึ้น
นี้
เลย
ขึ้น
ได้ไหม
ได้
นู่นไงขึ้นข้างบน
นั่นไง
โอ้โห
โอ้ให้เลี้ยวนี่ให้เลี้ยวตรงนี้
อ๋อให้เลี้ยวนี่ เดี๋ยวร้านกาแฟอยู่ข้างบนนู่น
โอ้โห
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไหวไหมซิน
พ่อ
เฮ้ย
อย่าถอยนะ
พ่อ
เฮ้ย
ถอยไม่ได้ฟอร์จูเนอร์ป้าดิ
เนี่ยมีคนเขา
โอ้ย
ไหวไหม
ไหวไหวไหว
นู่นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนู่นร้านนึง
เออไม่เป็นไรเดินเอาพี่ตอนนี้เดินเอาดีกว่า
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
สุดจัด
คุ้มไหม
พอพอพอ
พอ
พอ
แล้วขาลงจะเป็นยังไงอ่ะ
ไหนร้านมาเฟ ล่ะ ร้านกาแฟอยู่ข้างบน
พอ
เอ๊ะ
แล้วลองก็ลองเหมือนเดิมไง
พอ
ว้าย
เป็นไงชอบเปล่าสไตล์นี้
เนี่ย ไม่ชอบเลยพี่
หนูชอบ
สูงไหมพี่ สูงไหม
ไม่ตอนนี้ขาสั่น
ฮะ
ขาสั่น
ขาสั่น
แขนขาอ่อนแรงอยู่ ร้านปิด2 วันนู่นร้านอยู่ข้างบนปิด2 วันเขาทำ
อู้
ทางขึ้น
วิวสวยมากเลย มาดูวิวครับ โอ้โห โอ้โห ดูอ่ะ โอ้ ตายสิ
เจน นี่แหละเหตุผลที่ฉันไม่อยากขึ้นมา
ฮะ โอ้
ครั้งแรกที่เองพาฉันมาเนี่ย
นี่นะ
ตั้งแต่สร้างมาฉันไม่กล้าขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่เอาแล้วบอก
นู่นอ่ะมีขึ้นไปข้างบนอีกดูอ่ะ
It's a restaurant coffee นะ
โอ้โห โอ
Yes, go there.
้
Today close today.
สูงไหม
สูงมากเลย
<laughs> สูงมากเลย ฝนตกมานี่หมดสิทธิ์เลยใช่ไหม
ผมเททางอยู่ครับ
ฮะ
ต้องเททางครับถ้าเกิดผมเทเสร็จแล้วมันขึ้นได้ครับ
อ๋อ
เพราะมัน
ขึ้นไปข้างบนน่ะสูงกว่านี้อีกครับ
รถมันจะติดอยู่แถวนี้กับแถวนี้ครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โห
ลองเดินขึ้นไปถ่ายวิวได้ครับนั่งพักข้างบน
ข้างบนเดินขึ้นไม่ได้ครับ
โอ้โห
ตากางเต็นท์ตรงไหนเวลา
ดูอ่ะ
ข้างบนครับ
ข้างบนครับ
โอ
เนี่ยหนูอ้ยู่ตรงหลังคาเขาเนี่ย
สูงมากเลยครับ
ซีวิวอ่ะ
ดู
พอดีญาติมาพามาเที่ยวแต่ไม่เคยขึ้นมาในครั้งแรกไม่กล้ากลัว
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลัวเป็น
สวัสดีครับผม
ไหนนะ